สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามเข้าเมืองอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็เป็นสีแต่งหน้าทาปากสีอองตองนะคะม้วนพอกม้วนผมพุ่นเด้จ้า มื้อนี้แพ้วกับสามีนะคะ หยุดค่ะทุกคน วันหยุดของเรานะคะ ก็จะออกตามล่าหาปลาร้าค่ะ ทุกคนเป็นวันหยุดที่น่าตื่นเต้นนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เด้ลบสี่องศากันเลยทีเดียวนะคะซื้อกับข้าวให้ฝรั่งแล้วแล้วดวงดีปลาร้าอาจจะถึงเฮาค่ะพี่น้องก่อนสิไปซื้อปลาแดกขี้รานะคะ
ค่ะ
ก็ต้องพาฝรั่งมาซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนจ้า ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่คือสะอาดสะอ้านดีมากเลยนะคะ มื้อนี้สิซื้อกับข้าวบ่หลายปานใดค่ะ เพราะว่าอีกสามมื้อนะคะ เทศกาลอีสเตอร์นะคะ แพรวก็สิพาครอบครัวนะคะกันออกไปเปิดหูเปิดตาจักหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะพักผ่อนชาร์จแบตให้ชีวิตจ้ะสิพากันเดินทางไปสวีเดนสามมื้อนะคะ ไปชาร์จแบตชีวิตสักหน่อยก่อนจะมาสู้งานต่อนะคะ ทุกคนเติมพลังด้วยช็อกโกแลตซอยได้จ้า <laughs> เกี่ยวกันบ่นี่ เพิ่มน้ำหนักค่ะ นี่ก็เพิ่มไปหนึ่ง อืม อร่อยมากอันนี้ อืม แคลอรี่ไม่ต้องพูดถึง สิ่งที่ไปตามหาวันนี้ก็คือสิ่งนี้ค่ะ ปลาแดกพี่ใหม่จ้าพี่น้องค่ะ นี่ ได้มาเป็นสิบสิบขวดเลยนะคะ แล้วก็ลองอันนี้จ้าจ้าวิลัดบอก พี่จ๋าพาชิมเลยไหม สิลองเบิ่งนะคะมื้อนี้พี่จ๋า ปลาแดกล้วนๆ <laughs> นะคะทุกคน ขวดละห้าสิบห้าโครนนะคะร้อยยี่ห่วยร้อยเท่าไหร่ละเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเด้สามห้าสิบห้าขวดละร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่น้องซื้อมาไปเลยรัวๆสิบขวดนะคะ นี่ แพงก็กินค่ะ เพราะว่ามันอึดนะคะ มันหาไม่ได้ ให้ค่าเครื่องบินเขาเจ้าแน่นอนพี่น้องนี่ ต้องลองนะคะ แพลไม่เคยกินเลยนะยี่ห้อนี้ ปกติแพลจะกินของนางฟ้าแล้วก็ไอ้ใหม่แล้วจ้าเด้อนี่ ขาดบ่ได้แน่ๆซ่าจะอยากสีดเข้าเส้นเลือด